สมาร์ทวอทช์รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอได้มากมายเป็นร้อยๆแบบเลยนะครับ และยังสามารถเปลี่ยนเป็นรูปภาพที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ สามารถเข้าไปเปลี่ยนได้ในแอป PEJE เลยนะครับ กดเข้าไปแก้ไขและเลือกรูปที่อยู่ในแกลเลอรี่ในมือถือของเราได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนรูปภาพหน้าจอบนสมาร์ทวอทช์ได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ และรุ่นนี้เป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ จึงมีความคมชัดและสีสันที่สวยงามมากๆเลยนะครับ เมนูการใช้งานก็มีให้เลือกใช้งานมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดกีฬา ก็มีให้เลือกใช้งานมากกว่า100ประเภทเลยนะครับ วัดความดันโลหิต วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดค่าออกซิเจนในเลือด ตรวจเช็คสภาพอากาศก็สามารถทำได้นะครับ และยังสามารถส่งการแจ้งเตือนข้อความต่างๆ จากแอปในมือถือมาที่สมาร์ทวอทช์ของเราได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้กันน้ำระดับ IP68 นะครับ สามารถใส่ออกกำลังกายว่ายน้ำได้สบายๆเลยครับ ในกล่องแถมสายสำรองมาให้อีกหนึ่งเส้นด้วยนะครับ ใครสนใจสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้นะครับ กดสั่งซื้อได้ที่พิกัดด้านล่างซ้ายมือในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สมาร์ทวอทช์จอ AMOLED ขนาด 1.43 นิ้ว แบรนด์ PEJE